ดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งนะครับผมก็นะนี่ครับผมก็เปลี่ยนเอาน้องขึ้นมาเนาะแล้วก็ sidekick ครับ เอาน้องขึ้นมาเรียบร้อยนะ ก็อีกอันนึงที่ผมตกใจมาก ซึ่งผมได้มาตอนไหน ผมก็ลืมไปแล้วครับเนี่ย ได้มาตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้ ไม่รู้ ก็นั่นแหละนะ ก็อย่างที่เห็นครับ น่าจะได้มาจากตัวไหนสักตัวหนึ่งอะลืมแล้ว <laughs> แต่ยังไงเถอะครับผมไปลุยกันดีกว่าเนาะ เมลฟี่อ่ะฮะ อ่ะฮะ ก็ครับผมลูน่าก็แบบเซ็งเนาะก็ไหนบอกว่า จริงๆแล้วลูน่าน้องเขาอห่อหมกไปเองนะ <laughs> ก็คือน้องแบบมาโวยวายครับผมไหนบอกว่าจะ มา นี่ไง เที่ยวกันมาอยู่ด้วยกันวันนี้ไง อืม อ่าฮะ ก็นั่นแหละนะมาโวยวายครับผมบอกทำไมทำงี้อะ อืม ครับผมแต่ว่าเมลฟี่แบบว่าไม่ไอ้นี้ด้วยครับหน้านี่เห็นเลยว่าเครียดจัดๆนะ อ่าฮะแล้วนี่ครับเมลฟี่ก็บอกว่า ช่วยเรียกทุกคนมาพร้อมกันหน่อยได้ไหม อืม ฉันมีอะไรอยากจะเป่าประกาศ พูดอย่างนี้แล้วกันนะ ก็นั่นแหละนะ ลูน่าก็บอกจัดไป อืม อืม ครับเดี๋ยวก่อนนะมีโอกาสที่หมู่บ้านเราจะไม่ถูกทำลายเหรอจริงอ่ะ อืม อือหือ อ่าฮะ ครับคือแบบ ผมแบบเห็นแล้วเครียดเวอร์ครับ หมู่บ้านจะพังทุกคนจะตาย เราจะรอดนะหมู่บ้านเราจะรอดทุกคนจะรอด <laughs> ไม่สนโลกเลย ทุกคนแบบนิ่งมากแบบ <laughs> แบบผมแบบเฮ้ยเดี๋ยว ไม่สนโลกไปหน่อยเหรอ อืม อืม Can we ฮะ of the future however good and bad it may be ครับผมก็คือนั่นแหละนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับปู่ทรงก็เพิ่งพูดเลยแบบคือยอมรับได้หมดอ่ะจะตายไม่ตายยอมรับหมด <laughs> Still it's been nice to at least see ครับผมก็ อืม นะ อย่างน้อยๆก็น่าจะโชว์ความรู้สึกกันบ้างนะ <laughs> จริงดิหืมจริง ก็น้องน้องลูน่าถามครับจริงเหรอ เรามีโอกาสที่จะรอดจริงเนี่ย เมลฟี่บอกใจอือฮึ I'm surprised your version really even go the completely off ครับผม ก็แบบนี่เป็น เดี๋ยวก่อนนะ really เหรอ แสดงว่าพวกนี้ก็รู้อยู่แล้วนะว่า อนาคตเปลี่ยนแปลงได้ครับ เออ ก็คือแบบโอกาสน้อย แต่ว่าโอกาสน้อยมากนะ ที่จะเกิดเหตุจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ที่แบบว่า หน้ามือเป็นหลังมือครับ ก็คือ รอดกับถูกทำลายนี่คนละเรื่องกันเลยนะ I know that อ่าฮะ changing this just happened อ่าฮะ อ่าฮะ ก่อนนี้ครับผมก็มีคนถามครับ เมลฟี่บอกเออการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเพิ่งเปลี่ยนเลยนะ ก็มีคนถามครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมายความว่าไงอ่ะ I mean the future doesn't just change on its own we made it change มีครับผม เมลฟี่บอกว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะนะอนาคตอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเองนะเราน่ะเป็นคนเปลี่ยนมันเองนี่ กำลังจะปลูกฝังไอเดียที่ว่า อนาคตอยู่ในมือเรา เออ ประมาณว่า อย่าให้ใครครับมา จูงจมูกเราได้ครับ เราเป็น เจ้าชีวิตของตัวเองทำนองนั้น กรณีครับ พอบอกว่า เฮ้ย เราเป็นคนเปลี่ยนอนาคตเองฮือฮาฮือฮาทันทีครับ มันต้องอย่างนี้ฮะมันต้องอย่างนี้ อ่าฮะ ก็นี่ครับ ก็คือปลูกฝังความคิดครับผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้นะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆอนาคตมันแบบว่ามันก็เปลี่ยนเองอะไรเงี้ยนะ เออ ไม่ใช่ว่าอะไรมันจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ย เราสามารถทำให้มันเกิดได้ เดี๋ยวก่อน หมายความว่าไง คือเหมือนกับว่า มันไปขัดกับความคิดเขาอะ บอกว่าเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิอะไรเนี่ย Don't you forget our way นี่ไง tradition เรียบร้อย You don't mean to change but yes ฮะ ก็นี่เข้าข่ายไอ้นี่เลยครับ ก็คือเราทำอย่างนี้มาตลอดอ่ะ เออ แล้วนี่จู่ๆแบบว่ามาใส่ไอเดียใหม่ๆขึ้นมา เออ ก็คือเหมือนมันขัดกับกฎธรรมเนียมอ่ะ เออ อืม เมืองไทยน่าจะรู้ดีเนาะ ก็คือพอพวกนี้ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ถูกต้องตามกฎธรรมเนียมอะไรเงี้ยนะอย่าเปลี่ยนกฎธรรมเนียม อย่าเปลี่ยนไอเนี่ย การดำรงชีวิตของคนไทยอะไรเงี้ยนะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวแต่สมัยนี้รู้สึกว่าจะยอมรับขึ้นเยอะแล้วนี่ใช่ไหม แต่ยังไงนะครับผมก็นะ กลับมานี่ดีกว่า ดึงเข้าดราม่าเฉยเลย Why get อ้าวครับผมก็มีคนถามครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไปเอาความคิดนี้มาจากไหนที่เราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้เนี่ย I know how you feel the thing work around here อ่าฮะ but there's no way I can just sit back ครับผม ก็คือก็รู้อยู่แล้วนะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นพวกที่แบบว่า เออ อนาคตมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันให้มันเป็นไปตามกฎ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันอะไรประมาณนี้ครับ เมลฟี่บอกว่าก็เข้าใจว่าเราใช้ชีวิตอย่างนี้มาโดยตลอดนะแต่เมลฟี่บอกว่าเอ้ย เธอยอมรับไม่ได้จริงๆครับที่จะเห็นหมู่บ้านนี้ถูกทำลายนะ I've seen ก็คือเห็นหมู่บ้านนี้ถูกทำลาย ไม่รู้กี่สิบรอบแล้วอ่ะ เออแล้วเธอก็เลยรู้เธอก็นั่นแหละนะบอกเลยว่ามันไม่ใช่อนาคตที่เธออยากให้มันเป็น อ่าฮะ You completely lost in sense of self. You are not no longer the people I know. How ก็คือนั่นนะครับผมก็อย่างที่เห็นเนาะว่าถ้าเกิด ถูกความมืดพลังงานความมืดปกคลุมอ่ะ คนเราจะเป็นบ้าได้นะเออแล้วถ้าเกิดเพิ่งโดนแรกๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดโดนนานๆขึ้นอ่ะเออคนเราก็เปลี่ยนไปเลยได้นะเออก็นั่นแหละนะน้องบอกว่า คือทุกคน ที่เธอรู้จักมันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะเออน้องรับไม่ได้จริงๆเป็นใครก็รับไม่ได้หรอกอืม อืม อืม ก็เข้าใจนะแต่ว่ามันปุบปับเกินไปป่ะอืม I know and I don't blame you อะฮะก็คือก็เข้าใจอะนะแล้วก็เข้าใจดีที่แบบทุกคนตั้งคำถามอะนะ อือฮึ เดี๋ยวก่อนนะ อ่าฮะ อ่าฮะก็คือก็ตอนนี้ก็คือเข้าใจนะว่าทุกคนเริ่มสงสัยกับคำพูดของน้องแล้วเนาะเออก็คือน้องมาบอกมาโดยตลอดนะใช่ไหมใช่ไหมว่าหมู่บ้านเนี่ยพังแน่นอนล่มสลายแน่นอนแล้วจู่ๆมาวันหนึ่งบอกเออเออไม่ล่มสลายแล้วเออทุกคนก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเพอเจออะไรเนี่ยเออเอาไงแน่ อืม Of course, I love everyone here, even if they don't want change, but it doesn't have to be that way forever. ก็คือน้องก็บอกเปคนเราเปลี่ยนกันได้เนาะ ก็คือน้องก็ชอบ ทุกคนในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็ชอบ การใช้ชีวิตแบบนี้ที่แบบว่ายอมรับอะนะคือจริงๆแล้วอะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ยอมรับ ก็คือไม่เครียดอะ เออ แต่ว่ามันก็มีส่วนเสียเนาะมีส่วนได้ส่วนเสียเออแต่แล้วน้องเองก็มาบอกว่าเออ น้องก็รับเรื่องนี้ได้แต่ว่ามันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าIt's okay to have doubt อ่าฮะ disagreed you are welcome to stop me like อ่าฮะก็คือนั่นแหละนะเธอ เธอก็บอกว่าเนี่ยทุกคนก็ควรที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองเนาะเออสามารถสงสัยได้นะสามารถไม่เห็นด้วยได้นะสามารถหยุดฉันได้หยุดการกระทำของฉันอะไรเงี้ยนะเหมือนเพื่อนรักทำอ่า The rule aren't always correct กฎมันไม่ถูกต้องเสมอไปก็จริงอะนะอืม อ่าฮะ And yet because your destiny has been foretold doesn't mean you have to accept it นี่ไงครับ เออก็คือนั่นแหละนะถึงแม้ทุกคนจะมีคนมาบอกว่าเออนี่นะอนาคตของเราเนี่ยนะเป็นอย่างนี้นะเออก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องยอมรับมันนะเนาะเออ อืม อือฮึ อือฮึ อืม อืม As long as you have got the will to change your future you will ฮะอืม นี่ก็นะ ก็เห็นด้วยเนาะ ฝั่งเราก็เห็นด้วยกับน้องเมลเมลฟี่อยู่แล้วเนาะเออก็นั่นแหละเห็นด้วยว่าเราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้นะ อือฮึ อืมอ่า this is all อ่าฮะ to swallow however I too love อือฮึ ก็คือมันก็มีคนเห็นด้วยนะแต่ว่าก็ ไอ้พวกนี้ก็แบบเออมันก็ยากที่จะเปลี่ยนอะนะแต่ก็เห็นด้วยทำนองนั้นครับ อือฮึ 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 But one day I want everyone to be able to say that the village deserve a better future, better than the one I have seen. ก็คือครับ น้องก็บอกว่า ก็เข้าใจได้อยู่หรอกแต่ว่า ก็คือน้องก็เฝ้ารอนะว่าวันหนึ่งทุกคนจะ ลุกขึ้นมาเพื่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเองอะไรทำนองเนี้ยนะเออเออเออ อืม And I will keep fighting to get us there. แล้วน้องก็จะพยายามต่อไปครับเพื่อให้วันนั้นเป็นจริงขึ้นมาในอีกไม่ช้านะเมลฟี่ อือหือ Around the whole อ่าฮะก็ผมก็คือน้องก็ยังแบบ ก็คือการที่สู้เพื่ออนาคตของตัวเองเนี่ยมันเป็นสำหรับน้องสำหรับคนในหมู่บ้านมันเป็น วิถีชีวิตแบบใหม่เป็นวิธีการคิดแบบใหม่อ่ะเออเขาเลยแบบว่ายังไม่ค่อยรับยังรับไม่ค่อยไหวอะนะเออ น้องก็เลยแบบว่าเอออืม ก็ยากที่จะเชื่อได้ยากที่จะคิดได้นะว่าจะทำอย่างนั้นได้อะไรเงี้ย I know I don't want to be away from you อ่ะฮะ แล้วน้องเองก็ไม่ได้อยากที่จะจากลาจากมิลฟี่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะเห็นเป็นในทางเดียวกันนั่นแหละนะว่าเออเอาด้วยนะอืมเป็นอนาคตกันทำนองนั้นแหละอืม อืม อ่าฮะก็นั่นนะณจุดๆนี้ก็เหมือน จะบอกว่าคนส่วนใหญ่พูดอย่างนี้ดีกว่านะว่าคนส่วนใหญ่ก็ เอาด้วยนะ <laughs> ก็เห็นด้วยไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ว่าอะไร อืม If I can reach them with word, perhaps a performance will do. ฮะจะเต้นตรงนี้เหรอ ก็คือประมาณว่าตอนนี้นะคำพูดอ่ะอาจจะแบบมันไม่มีน้ำหนักไงจะใช้การกระทำแทน ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่น้องกำลังพูดถึงนะ อืม อย่าบอกนะว่าน้องจะเต้นจริงๆ และน้องก็ เต้นจริง ปวดหัว ปวด ปวดหัวปวดตับเมื่อยตัวไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเฮือ ข่วนหน้าตัวเองอ้าว เออ เออ ไอที่บอกว่าข่วนหน้าตัวเองนี่คือผมข่วนหน้าตัวเองจริงๆนะ โอ้โหหน้าผากแสบเลย อื้อหือ เออ ครับ เออ เออ เอ้าแล้วก็พุ่งไปหาน้อง น้องซากุระซางั้นเออเออนั่นแหละ ครับอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เออ try to change the future ก็นั่นแหละนะนี่คือพูดถึงการกระทำของน้องอยู่นะเออ อ่าฮะ I even have the gut to change my own future ไอ้แต่ถ้าจะให้มองอีกมุมหนึ่งนี่คือน้องถือว่าน้องเป็นคนที่กล้าหาญมากนะ เออใช่น้องแบบกล้าที่จะ ลุกขึ้นสู้เพื่อที่จะเปลี่ยนอนาคตของตัวเองอ่ะเออ ไม่ง่ายนะ <laughs> ไม่ง่ายนะ คนคนหลายคน ต้องบอกว่าคนส่วนมากดีกว่าแทบจะไม่กล้าที่จะทำด้วยซ้ำนะอืม อืม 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 อ่าฮะ ก็คือแบบ ถ้าใจพูดก็คือแบบ เรื่องเล็กๆอ่ะลุกขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นอ่ะสำหรับเรื่องเล็กๆอ่ะมันทำได้ไง มันไม่ได้ทำยากอะไรอ่ะแต่นี่คือ กลับตาลปัตรเลยอ่ะ จากหมู่บ้านถูกทำลายเปลี่ยนให้กลายเป็นหมู่บ้านรอดชีวิตมาได้แล้ว ถ้าเกิดจะให้พูดก็คือยังไงเดีย สำหรับเด็กคือ เรียนไม่เก่งอ่ะ เออแล้วแบบบั้นปลายชีวิตทุกคนเห็นบอกเลยแล้วทุกคนก็ตาหน้าไว้เลยตั้งแต่ต้นว่า เรียนไม่จบหรอก เออแล้วจู่ๆวันหนึ่งก็ลุกขึ้นมาบอก ว่าจะจบปริญญาเอก เออ แล้วก็ลงมือทำด้วยนะเออแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้เรียนเก่งขึ้นเออมี ทุนการศึกษามากขึ้นทำงานไอเนี้ยระหว่างหลังจากเลิกเรียนก็ไปทำงานเพื่อเก็บ ออม เอาเงินมา ศึกษาเก็บไว้ไปเป็นทุนการศึกษาเพื่อที่จะจบปริญญาเอกอ่ะแล้ว พยายามทำสิ่งนั้นให้สำเร็จอ่ะ เออจากคนที่ถูกประณามคนอื่นประณามว่าเรียนไม่จบหรอกเออ แต่นี่กลับทำอย่างนี้ได้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อืม แล้วชีวิต การทำงานอ่ะก็แบบประมาณว่าเออเนี่ยไปจับกังตลอดชีวิตนั่นแหละ แล้วจู่ๆก็มาบอกว่าเอ้ย อ้วจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากจะไม่เป็นจับกังอีกต่อไปอ้วจะเป็นCEO กับของบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง เออไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าใคร จะกล้าทำนะ เออ ยังไงก็เถอะครับผมกลับมานี่ดีกว่าออกนอกเรื่องไปโคตรไกลเลย เออ อ่า อ่าฮะดีไซน์ก็คือนี่แหละครับผมก็พูดในทำนองเดียวกันนะว่าจะพยายาม จะสู้ต่อไปครับจะเปลี่ยนอนาคตให้ได้นะ ก็ทำนองนั้นครับ แล้วมันยืน ไม่ขยับเลยอะ อะไรเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ it won't be able until I defeat that Osai ก็คือนั่นแหละนะ ทุกสิ่งที่อย่างมันจะไม่จบลงถ้าเกิดฉันยังไม่เจียนไอ้หมอนี่ทิ้งทีอะนะอือฮึ But I made up my mind I'm gonna live and then I'm going to become a legend while ครับผมเนี่ยครับน้องบอกน้องจะมีชีวิตต่อไปและน้องจะกลายเป็นตำนานสักวันหนึ่งครับ ครับ ก็นี่ ก็ถือว่าเปลี่ยนไป เยอะเหมือนกันนะก็คือ สมัยเด็กก็อย่างที่เห็นนะว่าคิด เหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอดอ่ะมันคิดว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะเพราะว่าคนนู้นก็ไม่เอา ทำอันนี้ก็ไม่เก่งทำอันนั้นก็ไม่เก่งมังกรก็ไม่ยอมรับอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มาบอกว่าเอ้ยตัวเองอาจจะเป็นตำนานให้ดู โอ้โหจะล้ม มังกร ระดับเทพแล้วจะกลายเป็นตำนานโอ้โห คนละเรื่องเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวกลับมาทางนี้ดีกว่านะอือฮึ I'm no longer the scale ครับผมก็คือน้องไม่ใช่คนเก่าอีกต่อไปแล้วน้องเป็น อัศวินผู้กล้าหาญ แล้วจะพัฒนาตัวเอง ทำนองนั้นแหละนะ อือฮึ แล้วจะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วนี่ครับไม่ใช่แค่นั้นแล้วน้องบอกว่าเอ้ย ความฝันที่แบบว่าแค่จัดการกิ้งกือนั้นได้มันเป็นความฝันเล็กๆครับผม เพราะว่าการจัดการมังกรนี้เสร็จ น้องก็จะ สร้าง ความฝันของตัวเองต่อไป ก็นั่นแหละก็คือประมาณว่า สำหรับบางคนก็คือตั้งเป้าหมายเอาไว้ใช่ไหมแล้วเป้าหมายนั้นก็สำเร็จแล้วอ่ะโป๊ะพอเป้าหมายสำเร็จปุ๊บอ้าว ทำอะไรต่อไปอ่ะ แล้วคนส่วนมากที่พอเป้าหมายตัวเองสำเร็จแล้วก็หย่อนยานใช่ไหมชีวิตก็ดิ่งเหวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ แต่น้องบอกน้องจะไม่ยอมให้ตัวเองหลังจากที่ ทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จแล้วอ่ะน้องจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นน้องจะ ดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปทำนองนั้น เพื่อที่ตัวเองจะได้กลายเป็นตำนานที่เข้มแข็งที่เก่งขึ้นที่ดีกว่าเดิมอะไรทำนองเนี้ยเออ เฮ้ยผมหาคำพูดดีๆไม่ถูกกลับมานี่ดีกว่า so I wanna keep live on as a hero เนี่ยก็นั่นแหละน้องก็จะเป็นตำนานเป็นฮีโร่ต่อไป หลังจากที่ ก็คือประมาณว่าหลังจากจัดการกิ้งกือตัวนี้ต่อไปแล้วก็จะเดินทางไปหา ศัตรูตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยนะ แล้วเดินทางไปพร้อมกับกิ้งกือน้อย กิ้งกือน้อยบอกเย่ นั่นแหละ แบบ คำพูดเสียงดนตรี คือบอกเลยว่าแบบฮึกเหิมจะจัด แต่ผมแบบเห็นแล้วแบบ แต่พอผมเห็นแล้วมันลิเกมาก มันลิเกมันการ์ตูนญี่ปุ่นมากๆอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่นี่ ไม่เห็นด้วยแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่ get idea นะ get idea แล้วก็เห็นด้วยจะจัดเลยอ่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะบอกเลยผมเองแบบ ก็อยากทำอ่ะแต่ว่า ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ที่จะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองถึงขั้นนั้นอ่ะ <laughs> เอ๊ะ next battle เหรอ ฮะ โอ้ โอ้น้อง เทรามิสุ <laughs> พูดเป็นอาหารเลยเทรามิสุอือฮึ อืม But here right to do so now that we are here I will be saddle in the blink of an eye ก็นั่นนะน้องก็จะประมาณว่าเข้าร่วมทีมกับเราแล้วครับนั่นแหละ ก็คือตำนานของน้องโบจะดำเนินต่อไปนะ ก็ทำนองนั้นครับ โอเคครับ บอกเลยว่า โดนจริงๆ โดนมากๆ เนื้อหานี่คือ เจ็บจี๊ดจริงๆครับ เจ็บจี๊ดและแบบ ชอบอ่ะ บอกเลยว่าชอบมาก เป็น พูดยังไงดี เป็นความคิดที่ ผมก็สารภาพไปเลยใช่ไหมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้น แต่ พอผมได้อ่านไอ้พวกนี้ไปแล้วอ่ะ ผมได้คิดนะ แล้วก็ดีไม่ดีว่าผมอาจจะ บ้าระห่ำทำอย่างนั้นก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีความคิดที่จะทำอย่างนั้นนะ แต่ปัญหาคือ มีความกล้าที่จะ ก้าวไปในเส้นทางนั้นหรือเปล่า แล้วการที่ก้าวไปในเส้นทางนั้นนะทำยังไงให้ตัวเองยังอยู่ในเส้นทางเดิมได้ จนถึง จุดหมาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมนะ แต่ยังไงก็เถอะครับผม ถือว่าโอเคเลยครับ ชอบมาก ชอบจริงๆ เนื้อหาของ Another Eden นี่สุดๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบเซ็งมากทุกๆปีอะที่แบบว่ามีคนบอก มีคนให้ เกมนู้นเกมนี้เกมนั้น เนื้อหาดี แล้วแบบผมแบบ เคยเล่น Another Eden หรือเปล่าอ่ะ แต่ผมคิดว่านะ พวกนั้นได้รางวัลจากจำนวนเงินที่คนเขาเอาไปลงทุนกับเกมนั้นอ่ะ เพราะว่าเกมเนี้ยถึงแม้จะมีคนลงทุนไม่มากเท่ากับเกมพวกนั้นน่ะ แต่ผมอ่าน ไปดู เนื้อหาของเกมแล้วไปอ่านลองไปอ่านบางเกมมาแล้วแบบ สู้ Another Eden ไม่ได้อ่ะแต่ไงแต่กลับมานี่ดีกว่านะ ก็ นั่นแหละครับผมก็นั่นคือความคิดหลังจากจบ chapter นี้ของผมเนาะว่า บอกเลยว่า10เต็ม10 <laughs> โอเคเนาะเราไว้ค่อยเจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม